มะเร็งเต้านมไม่ได้เป็นแค่ในผู้หญิง ผู้ชายก็มีโอกาสเป็นได้ แนะผู้หญิงอายุ 35 ปีขึ้นไป หมั่นตรวจคัดกรอง รู้ก่อน รักษาก่อน ภัยเงียบของผู้หญิงไร้ซึ่งสัญญาณเตือนล่วงหน้า มะเร็งเต้านมนับเป็นภัยเงียบของผู้หญิง เพราะมักมาโดยไม่มีสัญญาณเตือน โดยเป็นโรคร้ายแรงอันดับหนึ่งที่ฆ่าชีวิตหญิงไทย คิดเป็น 20-30% ของมะเร็งทั้งหมดในผู้หญิง ซึ่งโรคนี้ไม่ได้เป็นปัญหาแต่เพียงในประเทศไทยเท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นปัญหาผู้หญิงทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ ผู้ชายก็เป็นมะเร็งเต้านมได้ หลายคนอาจคิดว่ามะเร็งเต้านมมักเกิดขึ้นกับผู้หญิงเท่านั้น แต่มีข้อมูลที่น่าสนใจพบว่าผู้ชายก็สามารถเป็นมะเร็งเต้านมได้เช่นกัน จากสถิติพบว่าเมื่อมีผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่เพิ่มขึ้น จะเป็นผู้ป่วยเพศหญิงกว่า100 คน และจะเป็นผู้ชายจำนวน1 คน หรือคิดเป็นไม่เกิน 1% ของผู้ป่วยมะเร็งทั้งหมด ผู้หญิงอายุ 50 ปีกลุ่มเสี่ยงสูง นายแพทย์สุชาติกฤษสิงห์ ศัลยแพทย์เฉพาะทางศัลยศาสตร์ทั่วไป แพทย์ประจำโรงพยาบาลพริ้นปากน้ำโพ จังหวัดนครสวรรค์ ได้ให้ข้อมูลค่ะว่า มะเร็งของเต้านมเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ที่มีการกลายพันธุ์ของยีนส์ ซึ่งเกิดขึ้นได้ในหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นอายุที่มากขึ้น ประจำเดือน กรรมพันธุ์ ลักษณะของการใช้ชีวิตประจำวัน การมีบุตรช้า การไม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ และการใช้ยาต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่จะสัมพันธ์กับฮอร์โมน ดังนั้นฮอร์โมนจะเป็นตัวกระตุ้นหนึ่งที่ทำให้เกิดการกลายพันธุ์ได้เร็วขึ้น ผู้หญิงจัดว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง โดยเฉพาะในวัย 50 ปี จึงควรหลีกเลี่ยงในปัจจัยที่เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรค เช่น การสูบบุหรี่ การดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ และการไม่ออกกำลังกาย คลำเจอก้อนที่เต้านม รีบพบแพทย์ อันดับต้นๆของผู้ที่มาพบแพทย์มักจะมาด้วยสาเหตุที่ว่าคลำเจอก้อนที่เต้านม นอกจากนี้ยังมาด้วยการพบเลือดออก หรือมีน้ำผิดปกติออกจากหัวนม ซึ่งไม่ได้มาจากการตั้งครรภ์และให้นมบุตร บางรายมีอาการเจ็บหรือปวดบริเวณเต้านม ซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นอาการเบื้องต้น หากคลำเต้านมด้วยตนเองและพบอาการดังกล่าวควรรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจอย่างละเอียด หมั่นตรวจคัดกรองรู้ก่อน รักษาก่อน ปัจจุบันความก้าวหน้าทางการแพทย์ทำให้สามารถวินิจฉัยได้ตั้งแต่ระยะเริ่มแรก มีวิธีการรักษาที่ดีทำให้อัตราการเสียชีวิตลดน้อยลง ดังนั้นควรหมั่นตรวจเช็ค คัดกรองมะเร็งเต้านมอย่างสม่ำเสมอ โดยผู้ที่มีประวัติอยู่ในกลุ่มเสี่ยง สามารถตรวจคัดกรองได้เมื่อมีอายุ 35 ปีขึ้นไป ส่วนผู้ที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยง สามารถตรวจคัดกรองโดยเริ่มตั้งแต่อายุ 40 ปีขึ้นไป ด้วยวิธีการเอ็กซเรย์เต้านม วิธีการตรวจเต้านมด้วยตนเอง ในเบื้องต้นนั้นสามารถตรวจด้วยตนเองได้ และใช้ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการตรวจนั่นคือ 7 วันก่อนและหลังการมีประจำเดือน โดยมีท่านอนราบ นอนราบในท่าสบาย ใช้ผ้าขนหนูม้วนหรือใช้หมอนรองบริเวณหลังและไหล่ข้างที่จะตรวจ ยกแขนข้างที่ตรวจขึ้นเหนือศีรษะ แล้วใช้มืออีกข้างคลำให้ทั่วบริเวณเต้านม และรักแร้ ถ้ายืนหน้ากระจก ปล่อยแขนไว้ข้างลำตัวตามสบาย สังเกตเปรียบเทียบเต้านมทั้งสองข้าง ยกแขนขึ้นสองข้างประสานกันเหนือศีรษะ สังเกตรอยตึงรั้ง หรือรอยบุ๋ม มือเท้าสะเอวแล้วโน้มตัวไปข้างหน้า ส่วนทิศทางการคลำสามารถคลำแบบก้นหอย หรือตามแบบเข็มนาฬิกา คลำจากบริเวณหัวนม วนตามเข็มนาฬิกาไปจนถึงบริเวณรักแร้ คลำแบบแนวนอนขึ้นลงขนาบกับลำตัว คลำโดยใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนาง คลำสลับขึ้นไปลงมาทีละแถว ให้ทั่วทั้งเต้านม คลำแบบรัศมีรอบเต้านม หรือคลำแนวคลื่น ให้เริ่มคลำจากส่วนบนของเต้านม เข้าหาฐานหัวนม และทำซ้ำเป็นรัศมีรอบเต้านม นอกจากการตรวจด้วยตัวเองแล้ว ยังมีการตรวจแบบอัลตราซาวด์เต้านม ใช้คลื่นความถี่สูง เหมาะสำหรับคนที่อายุยังน้อย หากตรวจพบว่ามีก้อนเนื้อ สามารถบอกได้ว่าก้อนเนื้อนั้นมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมหรือไม่ และการตรวจเต้านมด้วยเครื่องดิจิตอลแมมโมแกรม เป็นการตรวจทางรังสีชนิดพิเศษ สามารถตรวจหาเนื้อเยื่อที่ผิดปกติได้อย่างละเอียด ทำให้ค้นพบมะเร็งระยะเริ่มแรกได้อย่างรวดเร็ว เหมาะสำหรับผู้ที่มีเนื้อเยื่อเต้านมที่มีลักษณะเฉพาะ ซึ่งอาจดูกลมกลืนกับเนื้อร้าย เสริมหน้าอกไม่เสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านม การผ่าตัดเสริมหน้าอกไม่ได้ส่งผลกระตุ้นให้เกิดมะเร็งเต้านม ซึ่งผู้ที่เสริมหน้าอกสามารถตรวจคัดกรองได้ตามปกติด้วยการเอ็กซเรย์โดยวิธีแมมโมแกรม แต่อาจจะตรวจละเอียดกว่าผู้ที่ไม่ได้เสริมหน้าอก เนื่องจากมีซิลิโคนขวางอยู่ ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากทีมแพทย์โรงพยาบาลในเครือ Principal Healthcare และขอบคุณข้อมูลจาก Facebook Principal Healthcare Company ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่อง PRvariety ด้วยนะคะ